แลงนี้ก็เข้ามาในเมือง Hannover มาหากินข้าวคือเก่าคือเดิมล่ะจ้ะ พักกับหมู่คนโสดเพิ่นเนาะ ส่วนมากก็สิกินกันข้างนอก มื้อนี้ก็สิมากินเป็นอาหารเวียดนามจ้ะ ร้านนี้ยายจิ๋วมากินนี่เป็นครั้งที่สองแล้วจ้ะรอบนี้ ลูกค้าเพิ่นก็เต็มร้านคือเก่าจ้ะ บ่ได้จองโต๊ะดอก ย่างมาเอาโลด นี่ล่ะชื่อร้านอาหารเพิ่นล่ะจ้ะ เป็นอาหารเวียดนาม เมนูอาหารข้อยก็สั่งบ่เป็นดอก ข้อยเบิ่งรูปภาพเพิ่นเอาจ้ะ รูปภาพเพิ่นอยู่ข้างบนพู้น อยู่ในเล่มเพิ่นบ่มีรูปภาพเด้อจ้ะ มีแต่ตัวหนังสือ ข้อยก็แปลภาษาเอาจ้ะ ถ่ายรูปแล้วก็แปลภาษาเอา มื้อนี้ข้อยก็สิสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวของเวียดนามเพิ่นเนาะจ้ะ อันนี้อั่นก็สิเป็นปอเปี๊ยะสด น้ำจิ้มเพิ่นบ่แซ่บคือน้ำจิ้มบ้านเราจ้ะ น้ำจิ้มบ้านเราแซ่บกว่า เพื่อนคุณสามีก็สิสั่งเป็นเบียร์ เบียร์บ่มีแอลกอฮอล์เด้อจ้ะ ส่วนคุณสามีก็สิกินเป็นน้ำบักม่วง น้ำบักม่วงปั่น ข้อยก็สิกินน้ำเปล่าจ้ะ นี่ปอเปี๊ยะสดเพิ่นเนาะ บ้านเราก็สิว่าปอเปี๊ยะสดล่ะไป น้ำจิ้มก็บ่มีรสชาติดอกจ้ะ สู้ของบ้านเราบ่ได้ แต่ว่าลูกค้าเขาเจ้าเต็มร้านจ้ะพี่น้อง เวลายายจิ๋วถ่ายคลิปก็สิระมัดระวังจักหน่อย สิบ่ให้ไปถูกโต๊ะข้างข้างเพิ่นเนาะ ร้านนี้ก็สิเป็นเพื่อนคุณสามีแนะนำคือเก่าล่ะจ้ะ แนวเพิ่นอยู่เมืองนี้เนาะ เพิ่นรู้ว่าร้านใดแซ่บร้านใดเป็นตากิน เพิ่นก็สิพามาจ้ะ มื้อนี้เป็นวันฮาโลวีนพอดีจ้ะ มานั่งกินข้าวอยู่ก็มีเด็กเล็กเด็กน้อยเพิ่นเข้ามา ขอขนมลูกอมในร้านอาหารจ้ะ ก็เป็นวัฒนธรรมของเพิ่นเนาะจ้ะ มีเข้ามาเรื่อยเรื่อยล่ะจ้ะเด็กน้อยนั่น มาเบิ่งหน้าตาอาหารที่สั่งมาจ้ะ นี่ของยายจิ๋วนี่ก็สิเป็นก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เส้นก๋วยเตี๋ยวคือบ้านเรานี่ล่ะจ้ะ ส่วนเพื่อนคุณสามีก็สิเป็นคล้ายคล้ายกับอั่นแกงเผ็ดหน่อไม้ใส่เนื้อ คุณสามีก็สิเป็นแกงเผ็ดไก่ แต่ว่ามาในสไตล์ของเวียดนามเนาะจ้ะ รสชาติอาหารก็สิเป็นของสไตล์เวียดนาม บ่ได้คือไทยแท้จ้ะ ความหอมความหยังก็บ่คือกันจะแตกต่างกันอยู่ แต่ว่าถามว่าแซ่บบ่ก็แซ่บจ้ะ แต่ว่าปอเปี๊ยะสดที่ยายจิ๋วกินนี่บ่แซ่บจ้ะพี่น้อง มันบ่มีรสชาติ น้ำจิ้มมันบ่แซ่บ เพื่อนคุณสามีเพิ่นเป็นคนเยอรมันเนาะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็กินอาหารไทยได้อยู่ มักอาหารไทยจ้ะ ก็เลยสิสั่งสไตล์เป็นคล้ายคล้ายไทยจ้ะ เป็นข้าวมากับแกง แกงเผ็ด ส่วนก๋วยเตี๋ยวที่ข้อยสั่งมานี่มันก็สิมีรสชาติหอมกับ อั่น หอม หอมกลิ่นตะไคร้น่ะจ้ะ เพิ่นใส่ตะไคร้หั่นมาพร้อม รสชาติบอกบ่ถูกจ้ะ บ่ต้องปรุง แล้วน้ำซุปก็บ่หลาย ส่ำมาพอขลุกขลิกนี่ล่ะจ้ะ ใส่มานั่น สิว่าก๋วยเตี๋ยวซดน้ำก็บ่แม่นดอก คล้ายคล้ายเป็นน้ำซอสมันซื่อซื่อล่ะจ้ะ บ่ได้เป็นน้ำซุป
Love noodle.
แต่ว่าถามว่าแซ่บบ่ก็แซ่บแซ่บในแบบของเขาอยู่จ้ะ
Mhm.
บ่ได้เป็นรสจัด
อืม
รสกลางกลาง
Mhm.
แล้วก็มีผัก ใส่ผักมาหลายหลายอย่าง
หอมกลิ่นตะไคร้พร้อม
ถือว่าแซ่บ
อืมอร่อยไหม
Mhm.
Can I try you?
Ja.
Little bit. อืม Lecker.
Hm.
อืม Rice with curry. อืมอืม
<laughs>
อืมอร่อย
Mhm.
อื
Lass mich deins probieren.
ม
Mhm.
อร่อย
Jawohl.
อืม
Mhm. Not sad.
แซ่บอื
Mhm.
ม
Mhm.
อืมอร่อย
Mhm.
ว้าว
Du musst, du musst wissen, Arneu ist von, von der, von der Sprache da oben, die, die, die auch spricht, beide. Das ist, das heißt, schmeckt gut. Also, Aroi ist, ist Thai, Thailändisch,
อร่อย อืม
schmeckt gut. Und äh, Sä
แซ่ บอีสาน
ist das Gleiche, schmeckt gut, die andere Sprache. Nicht mal tun, viele Sachen so, aber musst du lernen. Es gibt, wenn sie der Familie besucht und alte Leute sind, die verstehen kein Thai. Sprechen nur die andere Sprache.
กินไปก็สอนภาษาไทยเพื่อนไปนำจ้ะ เพื่อนเพิ่นอยากมีแฟนคนไทย คนนี้เป็นหนุ่มโสดเด้อจ้ะเด้อ หนุ่มโสด เมนูที่คุณสามีสั่งมานั่นแซ่บจ้ะ ข้อยซิมเบิ่งแล้ว น้ำแกงเพิ่นข้นดีดีจ้ะ แซ่บกลมกล่อม แซ่บแล้วก็มีรสหอมรสหยังที่แบบแตกต่างจากของไทยอยู่จ้ะ ของไทยมันก็สิเป็นแกงธรรมดาเนาะ แต่ว่าของเขานี่บ่รู้ว่าเขาใส่อิหยังมาผสมหยังมาข้อยก็เบิ่งบ่ออก
Ist es zu dick mit das Fleisch?
แต่ว่าแซ่บจ้ะ ของคุณสามีนี่แซ่บกลมกล่อมเลยล่ะ
Ich mag die
แซ่บกว่าก๋วยเตี๋ยวข้อยอีก จ้ะ
dünn, hier so. Halb so groß nehmen. Das Beste.
No face only.
Ohne Gesicht, ohne Gesicht. Mich können sie filmen, aber dich nicht.
โอ้ สรุปแล้วกินไม่หมด หลายแฮงกินบ่เบิดจ้ะเหลือคือเก่าของคุณสามีเกลี้ยงตับเกลี้ยงตับไม่เหลือ
Ei, ei, ei. Ja, show, show ours, show yours.
ของข้อยคือเก่าหลายแฮงกินบ่เบิดดอกจ้ะแซ่บ